mà ổn mà mang hả? Ừ. Khinh đi đi. Luôn đây. Luôn Đừng đi nè. Ở vai đó, mày nó Đừng đừng đừng. cái tủ bị nó còn tôi tua chứ phải nêu địa đồ tua đi <laughs> chứ tôi phải nói sợ à tua ấy nên thì chỉ tua tôi phải nói <laughs> cố khoan như thế nó chú đừng nên điên điên nên chỉ lo phải nói phải phải nói phải khoan cho nhóc à.

บางนู้ขออ้นวันไหลเทไหลบ้าดิก็ได้เลยก็ยดื่เลยก็ดจงกี่ได้เจ้าไปอยู่หัวเลยเปิดเด้อวะอยู่ถูให้นอนที่ตรงเจ้าควอยจะมุวนเจ้า

โอ้ยเาพ่หมาตว้นนะบัง่อ้ยเบัลบานีเอามาคืนนะเอาบ่มมดเลยอู้บังเล่ผมเตัวเด้อบังเนิ่างอย่นี้เลยโอ้โหบ่มมดเลยเี้ยบังเล่ัวด้ทำไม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 ตอกขอเองอ่อ่ออยาันเกเช่ก็เชเด้อ

บอว่าิึงนี่มือเอานะปจันไหลนี่ปไล่เทไลว่าปจันไหลแล้วตรงเมนมันหลไหลเลยอือก็ไปตายลอยออ้าาเินาจ่ามานน่าจะตอตาลูเนน่อินเดียต่อินเดเกว นี่นะนี่ปำมองมอทูนเลยดนกชั้เดตาวยได้สองดูวยดยเน่ได้ดลด <c oughs> หลายแล้วหมดแนงแล้วกำลังดันปลาบ่เาปั่นงเขาเลย <c oughs> อโอ้ยโอ้ยเดินเลยยี่ีเมนเน่ยี่แาง lão con ta cũng phải ăn ít ít để người ta đó phải đấy, phải là chuẩn bột, chuẩn, đủ rồi, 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 đủ rồi, đủ

ชัวด um. ูอ <route> nah. ืมอ kind of ีเด็ดเด็ดที่จะไปจยนไหลสค้เด็ก้็ตังค่ย还还搞油炸่多呀那叫冇卡冇卡壳啊这卡่呀搿冇多这卡卡 คือหมนั่งกำลังลงไปให้เราดันไปให้ได้หรือ่าได้เลยตนไม้เลยไปตาต่อเออที่จะบัจถะก็ตาเะ้ไม้เดยอก็จะไม่ทุรอดีลอกหลอกก

ก็มาขาหูรบ yeah. well okay. yeah, okay, ี้และตัวห้องก็ตัวเทเดาเจ้ตัวน้องเนตัวเด็กก็ห้อกระสีมะมังห้องยกขึ้นให้ดูดิร้อนเลยร้อนว่ะดึงด้อนี่ไปเลยมวยเลย 不能ได้ไม่องีมีโคกๆีมบหี่เ้งไม่โอ้โหเริ่มไหลเริ่ไหล้วคูณกเติมเลยเนาะ่มมเยเนาะเ้ยงนี่โอ้คนล ได้ไหลทีทไหลว่าด,ด้วยเบิงงป่าสันรัฐมือนี่พอาไปจากมาได้ประมาณนี้ด้วยไดย้ทางปัจจ้าปจัปจจายไหลได้ประส์ได้ปผามง ตอนนี้ล o ะปลาสงเด้อกบันอนี่ตักสัมื้อนี้เฮาไปได้มาได้ประมาณนี้กะตูอยู่คูาส่วนนึงอยู่คูเด้อคือนี่ก็ได้คูนึง นี่ะปลาปามงสะโพกนี้ <Ori ang. S 2> ตัวยึดท้ยนี่แหะขี้ปลาขี่ปลาเมปลาแดงไลท์จอ์จเดตผม่าะากได้ขี้ปลามงเลยเนี่ยนี่ขี้ปลามงหลดตัวนี้ะปลามงมุด เอาหมีต่ตัดตัดเลยนี่นะมันตึงง่ายเลยหลังจากทานเสร็จลแล้วเราจึงออกไปตากฝืนดันไฟใส่ งานส,ส่วนวนึงนี่ส,ส, well, ส่วนนั่งทีนี้ทีนี้คูนี้ทีนี้ก็เต้นคูเลยนี่ก็ได้พระจ้าพระจ้าประสงค์ประเด็นทั้งหมดนะในประมาณนี้ตัวนี้ประมาณเจ้าสีประมาณเจ้าเจาลูกต่ไปเมื่อนี้ได้ประมาณสามสิทธิาสี่สิทโลเล้ว มีแต่ป่าทรามสร้างงานงานสดๆเลยจ้าที่เราทานเสร็จแล้วออกไม้เฮี้ยมาเห็ดเห็ดตุ๊กตาป่าเห็ดอยู่นี่เลยจดตัดไม้มาเอ็ไซ ก็ได้มม่นี้สันเด็ดสันรับมม่นี้ออกไปก็ได้ประมาณนี้เลยต้อใตาให้มันแฮนนะคือมถ้าเกืบปรามาจัาสับรลอดปุ๊สิมงง่ายด้อันนี้นะง่ายง่ายประมาส่งสีแล้วมีดง่ญ่ Mặc cái cụ thể của chúa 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 lọt chúa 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 lúc chúa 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 là chúa bỏ đi rồi

Inse. ตัวนี้เราส่วนน้อยเห้ยนส่วนส่วนน้อยนส่วนไหลเลยทำจีบทำจีบทำเด้ทำจย่สิบอย่าเลยหยุยืนน้ีก็ไม่กินแค่ด้เาตัวกัตัวมา้ขัดตอนจีละมันเนี่ยลามันจัจีบ้าจัจีตัวีิบมันต้องนองเสียยอตัวนี้ง่าเ้ย